วิธีการชำระค่าแพ็กเกจ มีหลายช่องทางมาก ๆ เลยนะคะ หนึ่ง สามารถชำระเป็น Bitcoin สอง Ethereum สาม Gift Code หรือรหัสของขวัญ สี่ Account Balance ห้า Credit Card หก Bank Transfer การชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Bitcoin Payment สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีกระเป๋า Bitcoin อยู่แล้ว สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Bitcoin ได้เลยนะคะ โดยจำนวน Bitcoin ที่เราจะต้องชำระทางบริษัทได้แจ้งชัดเจนอยู่ด้านบนตรงบรรทัดที่ สอง ตรงนี้ค่ะ หรือว่าสมาชิกไม่สะดวกในการสแกน คิว อาร์ Code ก็ยังสามารถ Copy รหัสกระเป๋าเพื่อนำไปชำระได้เหมือนกันค่ะ ใช้ระยะเวลาไม่นาน ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาที ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่น้องซีขอแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ ช่วงเวลาในการทำธุรกรรมในการโอนชำระ Bitcoin ขอให้สมาชิกทุกท่านทำให้เสร็จในเวลาที่รวดเร็วนะคะ เนื่องจากว่าราคาของ Bitcoin มีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาค่ะ การชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Ethereum Payment การชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Ethereum Payment จะเหมือนกับการชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Bitcoin ถ้าหากว่าสมาชิกท่านไหนที่มีกระเป๋า Ethereum อยู่แล้ว ก็ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระค่าแพ็กเกจผ่าน Ethereum ได้เลยค่ะ โดยจำนวน Ethereum ที่เราจะต้องชำระทางบริษัทก็ได้แจ้งไว้ตรงบรรทัดที่ สอง ตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากสมาชิกไม่สะดวกในการสแกน คิว อาร์ Code ก็ยังสามารถ Copy รหัสกระเป๋า เพื่อนำไปชำระได้เหมือนกันนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นาน ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาที ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ แต่ช่วงเวลาในการทำธุรกรรมในการโอนชำระ Ethereum ก็ขอให้สมาชิกทำให้เสร็จในเวลาที่รวดเร็วเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าราคาของ Ethereum ก็มีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ